5 วิธียืนยันตัวตนผ่าน ATM กรุงไทย ขั้นตอนภายใน 1 นาที 1. ไปที่ตู้ ATM สีเทา แล้วแตะที่ ยืนยันตัวตน 2. กดรับทราบและรับรอง 3. กดยินยอมหรือไม่ให้ความยินยอม 4. เสียบบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเพื่อตรวจสอบข้อมูลและดำเนินการยืนยันตัวตน กดปุ่มกลับสู่หน้าหลักและอย่าลืมดึงบัตรประชาชนออกด้วยนะครับ 5. เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จ นำบัตรประชาชนออก แล้วดำเนินการบนแอปเป๋าตัง